ครับโรงเรียนวัดตะกวน โรงเรียนวัดตะกวนนั้น ได้นำนวัตกรรมการจัดการศึกษาคือ Problem Based Learning ได้ไปเรียนรู้โรงเรียนต้นแบบ
การเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ทางโรงเรียนวัดตะกวนกับบริษัทโคเวสโตรร่วมมือกัน หลังจากที่ไปเวิร์กช็อปนะครับก็เราก็เลย ได้ประสบการณ์เพื่อที่จะมาขยายผลต่อคุณครูที่โรงเรียน
Problem Based Learning นะครับก็คือการเรียนรู้จากปัญหาเป็นฐานในชุมชนตรงนี้นะครับที่เขาอาศัยอยู่ก็คือปัญหาของหาดทรายทองนะครับ ซึ่งเรานำเอาปัญหาตัวนี้ให้เด็กเขาเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหา
ทำเพื่อให้ทุกคนเห็นคุณค่าของหาดทรายทอง และให้ทุกคนมีจิตสำนึก มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ครับ
เพราะหาดทรายทองของพวกเรานั้นยังเป็นแหล่งประกอบอาชีพของชาวประมง รวมทั้งยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต และเป็นแหล่งท่องเที่ยวของทุกๆคนด้วยค่ะ ซึ่งแรงบันดาลใจของพวกเรา คือพวกเราอยากที่จะเป็นฮีโร่ ซึ่งจะได้มาช่วยเหลือและดูแลหาดทรายทองของพวกเราให้สวยงามและสะอาดมากขึ้น
ที บี แอล นะครับก็คือเริ่มจากการสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งการสร้างแรงบันดาลใจก็ใช้วิธีการดูคลิปจากภัยพิบัติทางทางธรรมชาติของแหลมตะลุมพุก แล้วก็พานักเรียนเขาไปสำรวจพื้นที่จริงๆ หลังจากนั้นเขานำเอาสิ่งที่เขาพบเขาเจอนะครับมาเขียนเป็นเครื่องมือคิด Placemat
ว่าพวกเราได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ แหลมตะลุมพุกกลุ่มเกาะมรดกโลกครับ ที่ได้เกิดภัยธรรมชาติโดยคลื่นพายุครับ ที่ได้พัดบ้านเรือนเสียหาย จากนั้นก็ได้ทำชักเย่อความรู้ครับ ว่าภัยธรรมชาติกับมนุษย์ สิ่งอะไรที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากที่สุด จากนั้นก็ได้ไปสำรวจที่หาดทรายทองว่าปี สองพันสิบเจ็ด มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้าง จากนั้นพวกเราก็ได้ช่วยกันคิดว่าเราจะทำปฏิทินยังไงว่า สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต มันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงครับ
หลังจากนั้นเราก็ช่วยกันออกแบบนะครับกระบวนการเรียนรู้
ก็จะเริ่มตั้งแต่จับคู่ จากหนึ่งไปสองจากสองไปสี่จนกลายเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็ ช่วยกันเขียนของแต่ละคนแล้วก็นำมารวมกันจนได้เป็นชื่อฮีโร่จิ๋วผู้พิทักษ์หาดทรายทองครับ ก็นำมารวมกันจนเป็นแผ่นใหญ่ แล้วก็นำมาใส่ปฏิทินการเรียนรู้ครับ
ผมได้ไปจับกลุ่ม ห้าหก คน แล้วก็ไป ศึกษาที่หาดทรายทองครับ ผมได้ไปพบสิ่งมีชีวิต อย่างเช่น ปู หอยเม่น หอยแมงภู่หอยนางรมครับ แล้วก็ได้จัดทำเป็นระบบนิเวศหาดหินครับ เพื่อทำให้รู้ว่าเรา ได้ไปเจอสัตว์มีชีวิตอะไรบ้างครับ
คือผมได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับไทม์ไลน์ครับว่าไทม์ไลน์ไทม์ไลน์มันคือเส้นทางของวันเวลาอดีตและปัจจุบันครับผมก็ได้ทำไทม์ไลน์เกี่ยวกับหาดทรายทองครับว่าเมื่อก่อนถึงปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับอดีตผมได้เห็นว่าหาดทรายทองมีทรายเต็มไปหมดแต่ปัจจุบันมีการสร้างโรงงานอย่างเพิ่มมาก
พร้อมกับตั้งชื่อหน่วยให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาจะเรียนนะครับ ให้เขาศึกษาจาก Google Earth นะครับ Google Earth แผนที่เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่
พวกเราก็ได้ศึกษาจาก Google Earth แล้วก็ได้นำ สถานที่ที่เราได้ไปดูมานำมาแต่งเป็นละครสั้น เพื่อที่จะทำสารคดีค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็นำเอาตัวนั้นมาวิเคราะห์ เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ตรงจุด เขาก็เลยได้สร้างเป็นโมเดลขึ้นมานะครับ เป็นโมเดลให้เห็นความเปลี่ยนแปลง
โมเดลสองอันนี้แตกต่างกันก็คือ โมเดลฝั่งอันนี้จะเป็นในอดีตค่ะ ก็จะเป็นหาดทรายเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปีปัจจุบันค่ะ ที่จะมีโรงงานแล้วก็มีแนวโขดหินค่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือในสมัยก่อนอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีหมู่บ้านแล้วก็ไม่ค่อยมีขยะค่ะ จะเป็นหาดทรายที่สวยงามสมบูรณ์ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะมีขยะเพิ่มมากขึ้น และมีโรงงานมาสร้างขึ้น
หลังจากนั้นเขาก็นำเอาตัวนี้มาจัดกระบวนการเรียนรู้ของเขา นำเอา อาร์ โอ วี หรือว่าเอาเกม เอาฮีโร่ที่เขาอยากเป็น เขาจะแก้ปัญหากับคนในชุมชนหรือคนในพื้นที่อย่างไรนะครับ
วีคที่เจ็ดก็จะได้เรียนเกี่ยวกับ สตอรี่บอร์ด ครับ
เป็นแต่ละฉากละฉากเพื่อที่จะไปถ่ายทำ
จะได้ทำคลิปง่ายขึ้นครับ
สถานที่ที่หนูได้ไปถ่ายทำก็จะเป็นแนวบริเวณริมหาดทรายทอง เพื่อจะได้เป็นฉากที่เข้ากับบทที่เราจะพูดค่ะ
หนูรู้สึกสนุกค่ะ ที่ได้ทำเป็นพวกโมเดลค่ะ เราได้ชื่นชอบในตัวละคร อาร์ วี ก็นำมาเรียนค่ะ รู้สึกสนุกเพราะว่าเกม อาร์ วี นั้นก็เป็นเกมที่หลายๆคนก็ชอบค่ะ เพราะว่าคุณครูบอกว่าโมเดลนั้น ก็จะเป็นคนที่จะทำได้คือคนที่โตแล้วค่ะ แต่ครูนั้นก็มาฝึกให้พวกหนูได้ทำและรู้สึกภูมิใจค่ะที่ตัวเองจะทำเป็นสารคดีเพื่อที่จะบอกชาวบ้านให้ช่วยกันอนุรักษ์หาดทรายทองค่ะ
สิ่งที่ชุมชนได้นะครับจากโครงการฮีโร่จิ๋วผู้พิทักษ์หาดทรายทองนี้นะครับก็คือเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนบริเวณหาดทรายทองผ่านสื่อสารคดีที่นักเรียน และก็คนในชุมชนร่วมกันคิด
คนในพื้นที่มีส่วนร่วมเมื่อเขาเห็นเด็กทำแล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องมีความตระหนักในการทิ้งหรือการจัดการดูแลขยะ
เขาเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนมีความเข้าใจเห็นความสำคัญของทรัพยากรทางทะเลนะครับที่เป็นแหล่งทำมาหากินเป็นแหล่งวิถีชีวิตของคนในชุมชน
เด็กก็จะได้การเรียนรู้ทั้งห้าวิชานะครับที่เราบูรณาการแต่สิ่งที่ได้จากจริงๆเลยก็คือการมีจิตสาธารณะนะครับที่มีส่วนร่วมในการดูแลชุมชน คือเขาเกิดที่นี่โตที่นี่ก็ต้องดูแลที่นี่นะฮะ